สวัสดีครับเพื่อนๆ ทักทายกันตอนเย็นๆนะครับ มีเวลาก็ออกกำลังกายกันนะครับ ร่างกายจะได้แข็งแรงครับ เดินบ้าง วิ่งบ้าง ดันพื้นบ้าง เล่นเวทเทรนนิ่งบ้าง แล้วแต่จะสะดวกครับ ดูแลสุขภาพกันครับเพื่อนๆ ร่างกายจะได้แข็งแรงครับ วันนี้ผมก็เบาๆครับ ดันพื้น แล้วก็ เล่นหน้าท้องเบาๆครับ ไม่ค่อยมีเวลาครับ ก็ เบาๆ วันละ ชั่วโมงหนึ่งหรือ40นาทีครับ ก่อนออกไปทำมาหากิน ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพนะครับ ออกกำลังกายครับ ใส่ใจครับเพื่อนๆใส่ใจสุขภาพครับ วันละนิดวันละหน่อยครับ ส่วนผมก็ เล่นทุกวันนะครับ ถ้าผมมีเวลาแต่ผมจะไม่หยุดนะครับ ผมก็จะออกกำลังกายทุกๆวันครับ สร้างความคุ้มกันให้ตัวเองครับ เราจะได้มีแรงสู้กับงานครับ เพราะต้องมีความรับผิดชอบครับ ส่งลูกเรียนครับ สู้ๆครับทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย